เฮ้ย ทำอะไรวะ
ผมกำลังนั่งดูภาพเก่าตัวสนามอยู่ครับ ไม่คิดเลยว่าคนอย่างผมจะได้มีโอกาสร่วมงานนี้
คนอย่างเองเป็นยังไงวะ เออจำมันเถอะ และที่สำคัญอ่ะปีเนี้ย พิเศษกว่าปีไหนๆเลยเว้ย
พิเศษ พิเศษยังไงครับ
เอ้าก็จะได้กระทำพิธีต่อหน้าพระพักตร์ไง
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดวันจัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระลาน พระราชวังดุสิต ซึ่งถือเป็นการจัดพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ในรอบ เก้า ปี
โหเก้าปีเลยเหรอพี่
เออก็ใช่ดิวะถือว่าโชคดีนะเว้ยที่จะได้แสดงความจงรักภักดี
กิจการทหารรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เริ่มต้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการขยับขยายปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหลายครั้งจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งคำว่าราชวัลลภหมายถึงที่รัก สนิท คุ้นเคยของพระราชา จากนั้นก็มีการก่อตั้งหน่วยทหารรักษาพระองค์ที่เป็นหน่วยรบจากเหล่าต่างๆ เช่น ทหารราบ ทหารม้า ทหารปืนใหญ่ จนมาถึงปัจจุบัน
ยิ่งใหญ่ยาวนานเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ ที่สุดของคนอย่างผมเลยครับ
คนอย่างเองมันเป็นยังไงวะ
แต่ก่อนครับ คนเขามองว่าผมเป็นขยะ เกเร ไม่มีหลักในชีวิตเลยครับ จนผมได้มาเป็นทหารนะได้เข้าร่วมพิธีสวนสนาม ผมจะตั้งใจฝึก เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นครับ
พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์จัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นเกียรติยศอย่างสูงของทหารรักษาพระองค์ และในปีนี้พลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ผู้บัญชาการกองผสมด้วยพระองค์เอง
ตั้งใจฝึกนะเว้ย
ครับพี่ พี่ครับ พี่ว่างไหมครับ
สงสัยอะไรอีกอะว่ามาไอ้น้อง
เล่าเรื่องธงชัยเฉลิมพลให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
หึ
ธงชัยเฉลิมพลเป็นเกียรติยศของหน่วยทหาร อีกทั้งยังเป็นเครื่องหมายของสามสถาบันหลัก คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตามพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้กำหนดประเภทของธงชัยเฉลิมพลไว้สามชนิด คือ ธงชัยเฉลิมพลของทหารบก ธงชัยเฉลิมพลของทหารเรือ และธงชัยเฉลิมพลของทหารอากาศ สำหรับหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ จะได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเนอะพี่ผมขอจดก่อนครับ
เฮ้ยควรละ มีอะไรอีกไหม
ทหารม้าเนี่ยพี่ ที่บังคับม้าให้ออกมาเป๊ะขนาดเนี้ย เขามีความสามารถอะไรพิเศษนะ
ทหารม้าคือต้องควบคุมม้าให้เชื่อฟังและผู้ขี่ต้องปฏิบัติท่าอาวุธให้พร้อมเพรียงกับกำลังพลส่วนใหญ่ด้วยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ แบบผมฝึกแค่นี้ขามันก็สั่นแล้วนะพี่
ทหารม้าต้องดูแลม้าของตัวเอง ให้อาหารม้าวันละสามมื้อ อาบน้ำม้าวันละสองครั้ง เพื่อให้คนกับม้าเป็นหนึ่งเดียวกัน
โอ้โห ผมคิดว่ามีคนดูแลม้าให้นะพี่พอถึงเวลาเราก็แค่ไปขี่เท่
ทหารผู้ขี่ต้องแต่งเครื่องแบบของตัวเอง และเครื่องแบบสำหรับม้าให้พร้อมร่วมขบวน
ๆขนาดผมลองใส่ชุดเต็มยศอะพี่ยังเหนื่อยเลยพี่กว่าจะเสร็จแล้วนี่ต้องแต่งให้ม้าอีกโหผมก็เหนื่อยแทน
นอกจากนี้ยังมีทีมที่อยู่เบื้องหลังความสง่างามของทหารม้าอีกหลายหน่วย
ยังมีอีกหลายหน่วยนะที่สำคัญอ่ะอย่างผู้ควบคุมความพร้อมเพรียงในการสวนสนามอ่ะ
ฮะ ใครนะพี่
ก็ดุริยางค์ทหารบกไง
วงดุริยางค์ที่ร่วมสวนสนามต้องใช้เวลาฝึกซ้อมมากกว่าสี่เดือน จำโน้ตเพลงกว่าสิบเพลง และในปีนี้ยังมีเพลงราชสวัสดิ์ที่กองผสมร่วมร้องถวายในหลวง พลแตรเป็นอีกคนสำคัญ เพราะต้องมีร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง การเป่าแตรที่ไพเราะก้องกังวาน ต้องใช้ลมหายใจเพียงลมเดียวและต้องเป่าแตรคนเดียว ให้สัญญาณทหารทุกกองนับพันนาย
แล้วยังมีฝ่ายจัดเตรียมเสื้อผ้า
แต่ละหน่วยทหารต้องรับผิดชอบตรวจเช็คความเรียบร้อยของเครื่องแบบ ให้เรียบร้อยถูกต้องและสง่างามที่สุด
ฝ่ายดูแลรถยนต์
รถที่เห็นเป็นรถที่ใช้ในพิธีสวนสนามต่างๆมาอย่างยาวนาน ทุกคันถูกดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้า เพื่อให้ไร้เสียง ไร้ควัน แต่ละคันจะถูกปรับปรุงให้เหมาะสมกับภารกิจ เช่น รถสำหรับผู้บังคับบัญชา มีที่ยืน มีราวจับ ซึ่งออกแบบมาให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน รถที่ใช้จริงในการสวนสนามในครั้งนี้ใช้รถจำนวน เจ็ด คัน ใช้จริง สี่ คัน รถสำรอง สาม คัน และพลขับยังต้องซักซ้อมการขับ การหยุดรถให้ถูกต้องแม่นยำที่สุด ทหารที่ดูแลรถยังได้เรียนรู้ระบบการทำงานของรถไฟฟ้า ได้ฝึกการซ่อมบำรุง แก้ไขปัญหา เพราะการดูแลรถจะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้คำแนะนำเป็นประจำ ทำให้ทหารได้ความรู้เรื่องระบบรถยนต์เป็นอย่างดี
คนร่วมแรงร่วมใจกันเพียบเลยเนาะพี่
เออ ก็ใช่ดิ ไม่ว่าจะเป็นใคร ยศอะไร หน้าที่ไหน ทุกคนต่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ทุกคนมุ่งมั่นและทุ่มเทเว้ย
ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ และไม่เป็นตัวถ่วงเพื่อนๆฝ่ายอื่นเลยครับ
ดีมาก พี่ว่าตอนเนี้ยเองไม่ใช่ขยะแล้วนะ
ผมครับ
เป็นไงบ้าง
สบายพี่
การฝึกสวนสนามอ่ะ ต่างจากการฝึกทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ต้องพร้อมเพรียงครับพี่ ต้องรู้จักเพื่อนในแถว พากันไปให้ได้ครับ
การสวนสนาม ทหารทุกนายต้องฝึกท่าปฏิบัติต่างๆ เช่น การตบเท้า การฟันมือ การเดินแถวริ้วขบวนให้พร้อมเพรียงสง่างามที่สุด ซึ่งแสดงถึงความสามัคคี จิตใจที่เข้มแข็ง อดทน และการทำงานร่วมกัน
และความตั้งใจของผมอีกอย่างคือ การได้ถวายคำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของผมนะครับ